นี่ครับเราจะมาที่ต้น วัดตะ ไม่ใช่ครับเราจะมาต้นตะเคียน ซึ่ง ที่เขาขุดหาหวยกัน นะครับ แล้วผมลองจะไปขุดด้วยครับ ผมจะลองไปถูด้วยครับ ดูนะครับเส้นทาง ชันนิดหน่อยครับ เออ ชันนิดนึง เดินตรงไป นะครับ คนขายมาลัย ตรงไปนะครับ ไปทางนี้ครับทางนี้ เดี๋ยวไปทางหน้าดูดีกว่า จะสะดวกกว่า นะครับ เดินเดิน ทางชันหน่อยครับ ขออภัยนะครับที่ยึกยักยักเพราะว่าทางมันชัน นะครับ ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับ ตั้งแต่หางครับ ตั้งแต่หางพญานาค นี่จะลักษณะเหมือนหางพญานาค นะครับ มีแป้งติดบ้างอะ อาเซฟ ขออภัยนะครับ ต้องไปหาแถวต้นๆ
ขายให้เขาเหรอ
หนึ่งนะครับ หนึ่ง ตรงนี้ได้หนึ่งนะครับ
พอแล้วตัง
หนึ่ง ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ห้าเนาะทีเนี้ย แต่คนเห็นห้าบ่ได้ยินเห็นเห็นห้าเยอะ
อืม ถูบ้างเปล่า
มันตกอ่ะมาพอได้แล้วป้าสิงห์บอก
อย่าพึ่ง แป๊บนึงนะครับขออภัย หนึ่ง สอง
เราจะจบคลิปแค่นี้นะคะ
สอง สอง ครับ
พอแล้วป้าสิงห์